ซ้าย BYD Seal ขวา SL ศูนย์สาม วันนี้หมัดต่อหมัด เปรียบเทียบให้เห็น ใครชอบคันไหนต้องไปชมกันเลยครับ และแล้วก็ได้มาถึงคลิป VS ที่อยากทำมากๆเลยของทั้งสองคันนี้ และผมก็ได้สัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วด้วยเนาะ วันนี้เรามาได้มาทำกันและมาดูรายละเอียดกันครับ วันนี้จบในที่นี่เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ มาเริ่มที่ขนาดตัวถังของทั้งสองคันก่อนจะเห็นว่า SL ศูนย์สาม ยาวกว่า กว้างกว่าและสูงกว่า BYD Seal ของเราครับ แต่ Seal ก็ฐานล้อยาวกว่านะ เห็นอย่างนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันว่า SL ศูนย์สาม จะมีพื้นที่ใช้สอยใหญ่กว่า BYD Seal ครับ ขนาด Seal ของเรานี่ใหญ่กว่า model สาม รุ่นก่อนอีกนะ ไอ SL ศูนย์สาม นี่ใหญ่กว่าอีก มาในเรื่องของการออกแบบกันดีกว่าครับ หน้าตรงทั้งสองรุ่นคนละแนวกันเลย แต่สวยทั้งคู่ มองแบบนี้จะเห็น SL ศูนย์สาม คล้ายกับ SUV เหมือนกันนะ และ BYD Seal จะมีความสปอร์ตมากกว่า สปอร์ตแบบโฉบเฉี่ยว เส้นสายชัดเจนมากๆ มีความคมมากๆเลยครับ อย่างผู้ชายก็แบบผู้ชายคมอะ SL ศูนย์สาม ก็ออกแนวรถสวยไปทางยุโรปก็ว่าได้ครับ เมื่อมองอีกมุมนึงโคตรสวยเลย สวยทั้งสองคันเลยครับ แบบเรียกพี่เสียดายน้องเลยก็ว่าได้ อย่างที่บอกว่า SL ศูนย์สาม เน้นหรูดูแพง เพราะรถเขาได้รางวัลการออกแบบมาด้วยเด้อ และจะทำตลาดในบ้านเราที่เป็นรถหรูที่จับต้องได้ อันนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะทำราคาจับต้องได้จริงหรือเปล่า ถ้าจะหรูขนาดนี้ ด้านข้างจะเห็นว่าดูสปอร์ตทั้งคู่ครับ แต่ SL ศูนย์สาม มันจะยาวกว่าเนาะ ผมชอบล้อ SL ศูนย์สาม มากกว่าเนาะ ดูสวยกว่าเล็กน้อย แต่แน่นอนคนที่ซื้อรถที่ดูสปอร์ตอย่างนี้ไปนี่เขาไปเปลี่ยนล้อกันหมดเลยแฮะ ที่เปิดประตูแบบซ่อนทั้งคู่นะครับ ด้านท้ายต่างกันมากๆเลย มาดูด้านท้ายแบบชัดๆกัน ไฟท้าย แอล อี ดี ยาวทั้งแถบเหมือนกันทั้งสองรุ่นครับ แต่ SL ศูนย์สาม ให้ความหรูหรากว่า แต่ก็มีข้อเสียด้วยนะ มันจะแบบแหลมขึ้นมาอาจจะทำให้บางคนไม่ชอบนะครับ อย่าง Seal ท้ายเขาจะไม่นูนขึ้นมาเยอะแบบ SL ศูนย์สาม ทั้งสองคันนี้ได้หลังคากระจกแบบเต็มบานหรูหราทั้งคู่ Seal จะมีเส้นสายด้านข้างตรงสเกิร์ตมากกว่าเล็กน้อยครับ ในส่วนของขอบกระจก SL ศูนย์สาม ได้เปรียบเพราะว่าเป็นแบบ frameless กระจกไร้ขอบทำให้ดูเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ ดูแพงกว่า BYD ครับ ฝาท้ายการเปิดไม่เหมือนกันเลยนะ BYD Seal จะเห็นว่าการเปิดเหมือนแบบรถเก๋งทั่วไป แต่ภายในเขาอ่ะถ้าไปดูจริงๆอ่ะลึกมากเลยนะของ Seal อ่ะ และส่วนของ SL ศูนย์สาม ก็อเนกประสงค์มากๆเช่นเดียวกัน กว้างกว่ามากๆ ที่เห็นเป็นเส้นสีแดงๆนะครับ ผมทำไว้มันเป็นแบบการเปิดประตูมันจะยาวไปถึงตามเส้นที่ผมทำไว้เลยครับ เปิดแบบรถชั้นแปลกเลย เปิดได้ทั้งกระจกข้างหลังเลยนะครับ ตรงนี้อย่างกว้าง และเบาะหลัง SL ศูนย์สาม ก็จะพับได้ด้วย เพิ่มพื้นที่เก็บของให้อีกครับ ส่วน Seal ของเราพับหลังไม่ได้นะ โจทย์เรื่องพื้นที่ความสะดวกสบาย แล้วก็ความพื้นที่ใช้สอยนี่ SL ศูนย์สาม จะชนะ BYD Seal ไปแบบชัดๆเลยครับ เบาะภายใน Seal จะเป็นทรงสปอร์ตมากกว่า ดูทรงแล้วจะโอบรับหลังดีทั้งคู่เหมือนกันนะ แต่ผมชอบ BYD Seal มากกว่านะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันดูสปอร์ตมากๆ สวยมาก แต่เสียดายมากๆเลย Seal เขาไม่เอาเบาะขาวมาให้เราเลือก ผมชอบมากๆเลยนะครับ เบาะสีขาวของ BYD Seal อ่ะ ภายในด้านซ้ายจะเป็นของ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ และด้านขวาจะเป็นรูปจริงของ BYD Seal จอกลางนี่ใหญ่ทั้งคู่ ส่วนจอตรงคนขับก็ใหญ่พอๆกัน ผมว่าภายในก็สวยทั้งคู่เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแบบไหนเลย ต่อไปเป็นหัวข้อสเปคต่างๆ อันนี้แหละครับ มีจุดเด่นจุดด้อยที่เพื่อนๆจะรู้กัน BYD Seal จะมี สาม รุ่นย่อยเนาะ รุ่น Dynamic ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียมราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป Performance ขับ สี่ ครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน เอส แอล ศูนย์ สาม จะมี สอง รุ่นย่อย แต่ปลายปีนี้มีข่าวแว่วๆว่าจะขายรุ่นเดียวก่อน อันต้องรอชมนะครับว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ราคาตามข่าวบอกว่าจะทำราคาให้ไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ล้านด้วย อันนี้ผมรอติดตามเลยครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ถ้าทำได้นี่โหตลาดแตกเลยนะ เพราะจะไปแย่งลูกค้า Seal ที่เป็นตัวเริ่มกับตัวกลางได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากได้ความแรงที่คุ้มค่ากับราคาสุดๆแล้ว ยังไงก็ต้องเลือก BYD Seal ที่เป็นตัวท็อปนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีใครให้คุ้มเท่านี้แล้วครับ ทางระยะทาง Seal รุ่น Dynamic จะวิ่งได้ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร และรุ่นพรีเมียมรุ่นกลางวิ่งได้ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รุ่น Performance วิ่งได้ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ เอส แอล ศูนย์ สาม รุ่น Standard วิ่งได้ ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร และ Extended Range วิ่งได้ เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตร แต่ก็มี เอฟ วาย ไอ เล็กน้อยนะครับ มาตรฐานของ เอส แอล ศูนย์ สาม ที่เป็นตัวเลขมาเนี่ยเขาให้เป็น ซี แอล ที ซี ซึ่งมันต้องมาแบบลบนิดหน่อยเพื่อให้มันเท่ากับ เอ็น เอ ดี ซี ของ Seal เนาะ ดังนั้นผมให้ระยะทางทั้งสองแบรนด์นี้พอๆกันสูสีกันมากๆครับ มาดูสเปคกันดีกว่า รุ่น Dynamic มอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ ขับหลัง แรงม้ามากถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์อาว ศูนย์ถึงร้อย ในเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีครับ และเป็นรุ่นพรีเมียมมอเตอร์ หนึ่ง ตัวขับหลังเช่นเดียวกัน สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ เพิ่มขึ้นมา แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นขนาด แปดสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์อาว ศูนย์ถึงร้อย ในเวลา ห้าจุดเก้า วิครับ และรุ่นท็อปสุด Performance มอเตอร์ สอง ตัวครับ ทำให้มีการขับ สี่ ล้อ ห้าร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์อาว ศูนย์ถึงร้อย ในเวลา สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นครับ และรุ่น Performance มีระบบที่ช่วยควบคุมแรงบิดของแต่ละล้อด้วยนะ เอส แอล ศูนย์ สาม รุ่น standard มอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ คาดว่าขับหลังเหมือนกัน สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า เลยนะโหให้มาเยอะมากๆในตัวเริ่ม และแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร บอกเลยว่าแค่ตัวเริ่มก็เพียงพอแล้ว แบตขนาด ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว ศูนย์ถึงร้อยใน ห้าจุดเก้า วิครับ แบตเขาจะเบาเนาะ แต่เสียดายรุ่นเริ่มจะวิ่งได้น้อยไปหน่อย ในรุ่น Extended Range นะครับ มอเตอร์ หนึ่ง ตัวแล้วก็คาดว่าขับหลังเหมือนกัน แรงม้าลดลงเหลือ สองร้อยสิบแปด แรงม้าครับ แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ศูนย์ถึงร้อยในเวลา หกจุดเก้า วิ จะเห็นว่าตัวท็อป BYD Seal จะแรงมากๆ ในราคานี้ยังไงก็ไม่มีใครสู้ได้ครับ เราก็ไม่น่ามาเปรียบเทียบกัน ก็ต้องเปรียบเทียบที่เป็น สอง รุ่นย่อยของทั้งสองรุ่นกันดีกว่า ในตัวเริ่มของ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ ถ้าดูแล้วจะเหนือกว่าในด้านแรงม้า และระยะทางเทียบกับ เอ็น เอ ดี ซี เหมือนกัน เอส แอล ศูนย์ สาม ถ้าลบไปแล้วจะน้อยกว่าประมาณ สามสิบ โลได้นะผมว่า ในรุ่นเริ่มทั้งสองตัวนะ แต่ถ้าเทียบความคุ้มค่าแล้ว ตัวเริ่มของ เอส แอล ศูนย์ สาม คุ้มกว่า BYD Seal นะครับ ถ้ามาในราคา หนึ่งจุดสาม ได้จริงๆด้วยนะ มาดูตัวรองกันดีกว่า รอง Seal กับตัว Extended ของ เอส แอล ศูนย์ สาม จะเห็นว่า Seal เหนือกว่าทุกด้านเลยครับ คุ้มสุด เพราะว่า Extended มันระยะทางอ่ะพอๆกันอันเนี้ย ถ้าใครแบบเน้นระยะทางพอๆกันเลย จะซื้อคันไหนก็ได้ เขาไปเพิ่มระยะทางแต่ลดกำลังลงนะสิ นอกจาก BYD Seal จะแรงกว่าแล้ว ในตัวกลาง Seal ก็ยังวิ่งได้ไกลกว่าในตัว Extended ของ เอส แอล ศูนย์ สาม ด้วยนะครับ ก็ทำให้ชัดเจนว่า BYD Seal รุ่น Premium จะน่าซื้อกว่า เอส แอล ศูนย์ สาม Extended ในตัวท็อปนะครับ และต่อไปหลายคนคงอยากรู้เรื่องแบตเตอรี่ BYD Seal จะเป็นของ BYD เองเลย เรียกว่า ซี ที บี เป็น Cell to Body มันจะอยู่ภายในตัว body เลยนะแบตเตอรี่อ่ะจะมีความคุ้มกันที่หนาแน่นกว่าแบตทั่วไป และพื้นที่ที่อยู่จะอยู่สูงกว่าแบตของรถ อี วี ทั่วไปครับ แน่นอนว่าจะแข็งแรงกว่า เพราะว่ามี body มากันให้ และคุณสมบัติแบตเขาจะทนความร้อนแล้วก็ไม่ระเบิด ไม่ลุกเป็นไฟหากถูกชนหรือว่าถูกเจาะก็ตามครับ แบตเขาจะเป็นประเภทที่เป็น แอล เอฟ พี Lithium Ion Phosphate แน่นอนว่าข้อดีหลักๆ มันจะถูกกับอากาศร้อนในบ้านเราเลย ซึ่งดีมาก และสามารถชาร์จ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แบบไม่ต้องกังวลใดๆครับ และอายุการใช้งานของแบตยาวนานมาก มีคนคำนวณแล้วได้เป็นล้านกิโลเมตรกว่าเลยนะ วิ่งได้แบบแบตคือทนมากๆ และคู่แข่งอย่าง เอส แอล ศูนย์ สาม จะเป็นแบตที่เป็นของ ซี เอ ที แอล เนาะ ตัวเนี้ย Tesla ก็ใช้เหมือนกันครับแบต ซี เอ ที แอล เนี่ย แต่ก็เหมาะกับเมืองหนาวมากกว่าบ้านเรา แต่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เป็นประเภทที่เป็น เอ็น เอ็ม ซี Lithium Ternary ครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือมันจะเล็กและเก็บพลังงานได้มาก อัดประจุได้ดีครับ แต่ข้อเสียคือไม่ควรชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆครับ และรอบการใช้งานอายุแบตก็จะน้อยกว่า แอล เอฟ พี เอาละครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของการ VS ทั้งสองรุ่นเรือธงในปีนี้ครับ เพื่อนๆชอบคันไหน และเพราะอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ